วันนี้รู้สึกไม่ค่อยสบาย
ต้องหาหมอละ
ต้องหาหมอรู้สึกแบบว่ามันฟึดฟัดฟึดฟัดตลอดเวลาเมื่อกี้
เออใช่พี่หนุ่มจามก่อนเข้ารายการ
ใช่ก็ยังเอ๊ะเป็นโควิดหรือเปล่าเลยไม่ใช่นะไม่ได้เป็นอยากไปหาหมอมาก
ค่ะ ค่ะ เออต้องหาหมอเลยค่ะ
แต่วันนี้ไม่ต้องไปหาละ
เขามาหาเรา
หมอมาหาถึงที่เลยคุณผู้ชมครับวันนี้หมอโอ้
ค่ะ ค่ะ
<laughs> มาอยู่กับเราที่นี่
ใช่ค่ะ
มาพร้อมกับหมอคิม
ค่ะนักศึกษาแพทย์อืม
นักศึกษาแพทย์นะครับอ้าววันนี้ฮะหมอหลวงมาหาเรานะครับ
ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีขอรับ
ะ
ะสวัสดีค่ะ
ต้องขอรับด้วยเหรอ
ขอรับ
เออ
มาริโอวันนี้มาในนามของหมอไม่ได้เป็นสงเสืออะไรจากขุนพันธ์นะ
ไม่ครับ วันนี้เป็นทองอ้นครับ
เป็นทองอ้น
อืม
ใช่ครับ เป็นนักเรียนหมอครับพี่หนุ่มอันนี้ยังไม่ได้เป็นหมอครับ
เอาเป็นนักเรียน อ๋อนี่ยังไม่ได้เป็นหมอ
ใช่ครับ ในหมอหลวงผมเป็นทองอ้นครับ
อ๋อ
เป็นนักเรียนครับ
อืม
อ๋อแต่วันนี้มาเล่นคู่กันอีกแล้วระหว่างโอ้กับคิม
ใช่ครับ
จากจากอันก่อนเนี่ยก็คือหมอยาท่าฉลงแต่ว่าเรื่องนั้นกับเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกันเลย
ใช่ครับพี่หนุ่ม ไม่เกี่ยวครับ ไม่ได้เป็นภาคต่อครับ
อืม
อ่า
ไม่ต้องดูอันนู้นมาด้วยครับ มาดูอันนี้เลยครับ
ดูนี่เลย
ใช่ครับ
ค่ะ
รู้เรื่องกว่า
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะในเรื่องคิมเล่นเป็น
ใช่ค่ะ เอ่อชื่อบัวค่ะก็เป็นนักศึกษาแพทย์เหมือนกันแต่ว่าอยู่ในยุคปัจจุบันนะคะ
อืม
ก็จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้ไปอยู่ในยุคของเขาแล้วก็จะมีการแลกเปลี่ยนวิชากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จะเล่าในยุคของรัชกาลที่สามครับพี่หนุ่ม ก็คือเขาจะหลุดมา
ใช่
ก็คือจะเก่ากว่า ทองเอกอีกครับ
ทองเอก
อันนี้จะเป็นในยุค
จะย้อนขึ้นไปมากกว่านั้น
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
คราวที่แล้วนี่รัชกาลที่ห้าครับ คราวนี้จะเป็นรัชกาลที่สามครับ
อ่าโอ้โหนี่ก็น่าดูนะ
อื ม ค่ะทราบว่าน้องโอต้องไปเรียนวิชาต้องมีทั้งอะไรนะเหยียบไฟ มีจับปลิงอะไรอย่างนี้ด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ มันก็เป็นเขาเรียกย่ำข่างครับพี่หมวย มันจะเป็นเหมือนเป็นเป็นเหล็กครับ
นี่
เป็นเหล็กใช่
จำได้ด้วย
จำได้ย่ำข่าง เพราะว่า
ค่ะ
ตกใจมากวันแรกที่ไปครับเขาให้ซ้อมครับ มันก็จะเป็นเหล็กร้อนๆครับ ผิงไว้กับ ถ่านนะครับร้อนๆเลยแล้วก็ให้เท้าเราเนี่ยจุ่มกับน้ำมันครับ
อืม
แล้วก็ผ่านเหล็ก
อืม
ไฟก็ลุกฟู่เลยครับ
โอ้
พี่หมอที่เขาสอนนะครับเขาก็บอกไม่เป็นไรสบายมันไม่ร้อน แต่ว่าขนหน้าแข้งเขายู่ไปหมดเลยก็คือ ขนเขาไม่เหลือเลยฮะแต่ผมก็เชื่อเขาครับซึ่งเอาจริงๆมันก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นครับ
อืม
แล้วก็เอาไว้เอาไว้ในการนวดผู้ไข้อะไรเงี้ยครับ
อืมคนนักแข่งยังอยู่ครบ
ของโออยู่ครบฮะ
แต่ของหมอหาย
ของหมอไม่เหลือแล้วครับ
นี่ไง
ย่ำข่างครับ
อืมอืม
คือมันก็จะมีมีเอ่อแบบนี้ครับในเรื่องตลอดเรื่องเลยครับ ก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับการแพทย์แผนไทยด้วยครับ
ใช่
อ่าคือเห็นบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยคนจะรู้เกี่ยวกับความรู้เรื่องของยาด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะจะเน้นไปที่ตรงนั้นเลย
ใช่ครับพี่หนุ่ม
ใช่ค่ะ
โอ้ยต้องศึกษากันนานไหมฮะกว่าที่เราจะต้องแบบไปเรียนรู้เรื่องของยาเพราะว่าการที่จะนำเสนอออกมาบางทีมันก็ต้องชัดเจนด้วยเหมือนกันอย่างเงี้ย
ใช่ครับพี่หนุ่มอย่างพี่พี่ชูครับผู้กำกับ
ชุดไหนล่ะฮะ
พี่ชูดาภาครับ
อ๋อชุดดาภา
ครับผมจันตเขตนะครับ
เออ
อ๋อครับชุดดาภา
ครับพี่หนุ่ม ใช่ครับพี่ชูเขาเขาเขาจะแบบว่าศึกษาลึกซึ้งมากๆแล้วเราก็จะมีเอ่อการมีแพทย์จริงๆครับที่เป็นการแพทย์แผนไทยมาด้วยครับอาจารย์หนึ่งธินกรอยุธยาครับ
ครับ อ่
อื
ใช่ค่ะ
ส่วนคิมต้องเรียนรู้ด้วยไหมฮะเรื่องของการรักษาเพราะว่าต้องเป็นหมอปัจจุบัน
ค่ะก็ของคิมก็จะแตกต่างค่ะของเขาก็จะเป็นแบบแพทย์แผนไทยโบราณอะไรอย่างเงี้ยค่ะของเราก็จะเป็น ในยุคสมัยนี้ค่ะในยุค ห้าจี เลยแล้วก็เราก็จะมีความรู้เกี่ยวกับแบบพวกอวัยวะว่าอะไรมันชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยโรคต่างๆก็จะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
อืม
แล้วเราต้องเรียนรู้ยังไงอ่ะ
โอ้
ก็ Google ค่ะ
ก็อย่างเดียว
<laughs> ใช่ค่ะแล้วก็ถามพี่ชูด้วยค่ะ
ชุดไหนล่ะฮะ
ว่าแบบ คุณชุดาภาค่ะ
อ๋อชุดาภาเป็นผู้กำกับ
ทำไมพี่หนุ่มย้ำถึงพี่ชุบ่อย
ผู้กำกับ
ใช่ไหม
ผู้กำกับค่ะ
ครับพี่ พี่โน
ทำไมพี่หนุ่มย้ำบ่อยอะคะ
ผู้จัดผู้กำกับค่ะ
ไม่อยากรู้ชุดไหน
แต่พี่ชูทำการบ้านเยอะมากเลยเนาะ
อืม
ใช่ครับ
พี่ชูคือรู้เรื่องทุกอย่างเลยค่ะ
อืม
บ้านพี่ชูตอนนี้นะครับก็เป็นเรียกว่าเป็น โรงสมุนไพรไปแล้ว
เหมือนโรงยา
ใช่ ยาทุกชนิดพี่ชูรู้หมด
แต่ว่าเรื่องนี้
ใช่ค่ะ
ผู้จัดนี่คือคุณก้องใช่ไหม
พี่ก้องปิยะครับ
คุณก้องปิยะใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
แล้วเขายังย้ำคิดย้ำทำอยู่ไหมฮะ
เขาไม่ย้ำคิดย้ำทำครับพี่หนุ่มแต่เขาเหยียบเข้ากองปุ๊บฝนตกตู้มเลยฮะคือกองไม่ได้ถ่ายวันไหนผู้จัดเรามาไม่ได้ถ่ายฮะ
อ๋
ครับผม
เอ
อ
อ
นี่
จำได้พี่ก้อง
แต่วันไหนอยู่กับพี่ชูคือแห้งมากนะครับไม่มีน้ำไม่มีฝนไม่มีอะไรเลยร้อนมาก
อืมอืมอืมนะ
ใช่ครับ
อืม
ฮะก็
ค่ะ
คือเรื่องนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องของทางช่องสามนะครับซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนเขาจะถูกใจแล้วก็ชื่นชอบ
ค่ะ
นะฮะ
วันนี้โอ้บอกว่ามีอะไรมาฝากเราเต้นเต้นอะไรจะชวนพี่หนุ่มไปเต้นด้วยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวใจเย็นๆสิโอพี่ก็
ใช่ครับพี่หนุ่ม
โอ้คือตอนนี้ตอนนี้พี่ต้องกำลังสร้างความน่าเชื่อถือในการอ่านข่าว
เป็น โอเคครับนั้นเดี๋ยวโอทำหน้าที่นั้นเองกับคิมเบอร์ลี่
โอเค โอเค
คิมด้วย
คิมด้วยสิ มากันแล้วช่วยกันหน่อยพี่คิม
โอเคได้ค่ะ
เอาเรามีเพลงไหมจะมีเพลงไหม
มีค่ะ
มีฮะ
อ่ะเพลงมาครับ
เต้นผิดเต้นถูกก็ให้อภัยนะจ๊ะ
คนคนนี้เป็นมากกว่ารักเป็นมากกว่ารักที่เธอ เคยเจอไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหน
ไม่ว่า
ใจของฉันเกิดมาเพื่อรักเธอ คนเดียว
โอ้ย โอ้โห
สลับกันอะ
ได้จ้ะไม่เป็นไร
ฝากไปเต้นใน TikTok กันด้วยนะคะ
ดูแล้วก็ มันก็ไม่ได้ยากนะ
พี่หนุ่มลองเลยค่ะพี่หนุ่มลองเลยค่ะ
พี่หนุ่มมาชอบ
พี่หมวย
พี่หนุ่มลุกเลยค่ะ
พี่หมวย
ตื่นเต้นพี่หนุ่มตื่นเต้น
พี่หนุ่มลุกเลยค่ะ
โอ้เต้นเดี๋ยวพี่ดูจากจอ เดี๋ยวพี่จะเต้นตาม
ครับ
อ่ะเพลงมาพี่หมวยมา
โอ้โห
คนคนนี้เป็นมากกว่ารักเป็นมากกว่ารักที่เธอเคยเจอไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหน ใจของฉันเกิดมาเพื่อรักเธอ คนเดียว
นี่ไอตอนชูนิ้วเนี่ยผมกลัวจะชู อ้าวโอเคหมอหลวง นะฮะมาแน่นอนทางช่องสามนะครับ
ค่ะ
คืนนี้ครับ
ออกอากาศคืนนี้
มาแน่ค่ะ
อืม
สองทุ่มครึ่งครับพี่หนุ่ม
สองทุ่มครึ่งคืนนี้เป็นตอนแรก
อืม
ตอนแรกครับ
ค่ะ
ตอนแรกนะครับใครที่เป็นแฟนหมอยาท่าฉลงนะครับ
อืม ค่ะ
ก็วันนี้ทีมงานมาครบเซตเลยทั้งผู้กำกับผู้จัดนักแสดงก็เรียกว่ายกโขยงมาเป็นอีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องนะอีกช่วงรัชสมัยหนึ่ง
ค่ะรัชกาลที่สาม
อ่านะครับแล้วก็ยังมีเรื่องราวที่เอ่อเหมือนกับเป็นเป็นชะตากรรมที่ต้องร่วมกันระหว่างคน
ค่ะ
ใช่ครับ
สองคนคนหนึ่งอยู่ยุคหนึ่งคนหนึ่งอยู่ยุคหนึ่งแล้วก็ต้องมาเจอกันแล้วก็ทำงานร่วมกัน
ใช่ครับ
ค่ะ
ตีกันเละเทะเลยสิเพราะว่าหมอคนละสมัยเนี่ย
คือจริงๆได้แลกเปลี่ยนความรู้ครับพี่หนุ่มเพราะว่าเขาเป็นแผนปัจจุบันเราเป็นเป็นเป็นการแพทย์แผนไทยครับก็เป็นความรู้ที่ได้มาเจอกันตรงกลางด้วยครับได้ช่วยเหลือกันครับ
แลกเปลี่ยนกันค่ะ
โอเค
อืม
ครับ
ได้ครับผมสุดท้ายเชิญฝากเลยครับ
ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับหมอหลวงคืนนี้นะครับสองทุ่มครึ่งนะครับทางช่องสามนะครับกดสามสิบสามครับฝากไว้ด้วยครับ
ค่ะ
ค่ะฝากด้วยค่ะ
โอเคขอบคุณนะคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ับ
ขอบคุณ
ขอบคุ
ะ
ครับ
ณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอืม
อ้าวโอเค
ค่ะ